มดคาบไข่ก็ว่าฝนจะตกหนัก จริงหรือเปล่า นี้มาดูกันเลยเนี่ยคาบไข่ ไปสอดคล้องกับการพยากรณ์ ของ กรมอุตุไหมเนี่ย พายุใหญ่กับมดก็คาบไข่ก็คงจะเป็นเรื่องจริง นะเพราะนี่พายุก็อยู่ ใกล้ๆฮานอยใกล้ๆบ้านเรา บ้านเราก็อยู่ตรงนี้ นะเพื่อนบ้านเราแล้วก็ฮานอย นี่ครับเป็นจุดที่ มันมีหลายจุดมากเลย ของแท้ครับเนี่ยคาบไข่ของแท้ ให้เห็นกันจะๆ นี่ครับมีการคุ้มกันอย่างดี มดทหารก็รู้หน้าที่ครับเขาต้องป้องกัน มีการสะดุดนิดนึง นี่ครับมีการสื่อสารมีการหยุด สื่อสารกันตรงนี้ด้วยนะ อย่างเยอะ อันนี้เราดูเพื่อที่จะเป็นการศึกษานะครับ แล้วเพื่อนๆลองดูนะครับว่า นี่คือเหตุการณ์ของวันนี้คืนนี้ แล้วฝนจะตกไหม เดี๋ยวลอง ปรับภาพลงไปที่ ลดขนาดไปหน่อยนะ ก็จะเห็น เนี่ยครับมี โอ้มีพญามาด้วยนะ เห็นไหมครับมีพญามาด้วยตัวหนึ่ง เหมือนจะเป็นพญานะเดี๋ยวขยายก่อน ใช่เนี่ยเป็นพญาด้วย ไม่ใช่แค่คาบไข่อย่างเดียว มีนางพญาเนี่ยโอ้โหมีหน้าล่ะคุ้มกันกันอย่าง หนาแน่นเลยนะครับ สุดยอดธรรมชาติจริง เดี๋ยวเราลองเลื่อนตามไปดูนางพญาว่าจะไปยังไงต่อ นี่ครับ นางพญามด มีสะดุดบ้างนะครับนิดหน่อย นี่คืออีกมุมหนึ่งถ้าเกิด มดมาตรงนี้แล้วก็จะมา พูดคุยกันแล้วก็ จะเอาไข่ไปทางไหน ไข่มองเห็นเหมือนเป็นตัวอ่อนเลยนะ เราจะเห็นว่ามีมดที่ไม่ได้คาบ จะคอยคุ้มกันคอย นี่ครับ คอยเคลียร์พื้นที่คุ้มกัน ให้สำหรับมดที่คาบไข่ แต่คาบไปไหน ลองไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับดูสิบเท่า จะเป็นช่วงที่จะมีบางตัวคาบ บางตัวไม่คาบ เนี่ยตัวที่คาบก็จะขาวๆ เดี๋ยวเราตามดูนางพญาสักพักหนึ่ง ถ้าเป็นงั้นจริงนี่แสดงว่าจะต้องมี ฝนกระหน่ำมาแน่ๆ รอดูนะครับเพื่อน นี่คือธรรมชาติกำลังบอก กำลังบอกเรา ขยายให้ดูนางพญาแล้วก็จบไปตรงนางพญานี่นะครับ นี่ครับที่หมด จำนวนเยอะๆนี่เขาดูแลนางพญาเขาก็มีบางส่วนที่คาบไข่ เขาก็เอามาให้ดูครับนี่คือธรรมชาติที่ เราหาดูได้ไม่ง่ายนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ